สวัสดีครับ มีข่าวใหญ่ที่น่าสนใจมากเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คือสหรัฐอเมริกาแจ้งระงับการเจรจาข้อตกลงการค้ากับไทยชั่วคราวครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าตกใจพอสมควรเลย
ข้อมูลนี้ก็มาจากการแถลงของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเลยนะครับ คือนายนิกรเดชพลางกูล
แล้วเงื่อนไขที่เขาแจ้งมานี่แหละค่ะ คือจุดที่น่าสนใจมากๆ เขาบอกว่าการเจรจาจะกลับมาเดินหน้าได้อีกครั้ง
ครับ
ก็ต่อเมื่อฝ่ายไทยให้คำมั่นว่าจะปฏิบัติตามปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชาค่ะ
อ๋อ คือมีการเชื่อมโยงประเด็นการค้าเข้ากับเรื่องความมั่นคงระหว่างประเทศ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก งั้นเรามาไล่เรียงท่าทีของแต่ละฝ่ายกันหน่อยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มจากฝั่งไทยก่อนเลยนะคะ กระทรวงการต่างประเทศก็แสดงความผิดหวังค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ย้ำจุดยืนเดิม
คือการแยกสองเรื่องนี้ออกจากกัน
ใช่ค่ะ ย้ำว่าเรื่องความมั่นคงกับกัมพูชาเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การค้ากับสหรัฐเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ทวิภาคีคนละส่วนกันเลย
ซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลก็ได้คุยกับประธานาธิบดีสหรัฐโดยตรงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมเห็นข่าวว่าผู้นำสหรัฐก็บอกเองว่าไม่ได้ประสงค์จะแทรกแซงปัญหาของไทยกับกัมพูชานะครับ
นั่นแหละค่ะ มันเลยดูจะสวนทางกันอยู่หน่อยๆ แต่นโยบายภาพรวมของรัฐบาลไทยตอนนี้ก็ยังชัดเจนนะคะ คือมุ่งมั่นขยายโอกาสทางเศรษฐกิจ
ผ่านการเจรจา FTA ต่างๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็เปิดตลาดใหม่ๆ เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันของเราไว้
กลับมาที่การสื่อสารระหว่างผู้นำอีกนิดนึงครับท่านนายกได้ยืนยันจุดยืนของไทยไปชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าเราต้องการแยกสองเรื่องนี้
ชัดเจนมากค่ะ แล้วก็แสดงความมุ่งมั่นว่าจะเจรจา FTA ต่อไป พร้อมกับใช้กลไกทวิภาคีในการหารือกับทางกัมพูชา แล้วมันมีรายละเอียดที่น่าสนใจที่ท่านนายกโพสต์ในโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ
อ๋อครับ มีอะไรเพิ่มเติมครับ
ท่านยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมากๆเลยค่ะ บอกว่าหากการเจรจาเรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดสำเร็จเนี่ย ก็อยากขอให้ประธานาธิบดีทรัมป์พิจารณาเรื่องการลดภาษีให้เรา
แล้วทางนั้นว่ายังไงครับ
ประธานาธิบดีทรัมป์ก็รับว่าจะนำไปพิจารณาด้วยดีค่ะ
แบบนี้ทิศทางต่อไปก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยก็ยังต้องเดินหน้าเจรจาเรื่องภาษีกับสหรัฐต่อไปอยู่
ใช่ค่ะ ก็ยังต้องคุยกันต่อในรายละเอียด และตอนนี้ความหวังส่วนหนึ่งเลยนะคะ ทางกระทรวงการต่างประเทศก็คาดว่าการพูดคุยระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับนายกรัฐมนตรีอันวาของมาเลเซีย อาจจะช่วยสร้างความเข้าใจที่ดีกับฝ่ายกัมพูชาได้
ถ้าอย่างนั้นสรุปภาพรวมตอนนี้ก็คือการเจรจาการค้าไทยสหรัฐถูกระงับชั่วคราวโดยมีเงื่อนไขด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ในขณะที่ไทยก็ยังยืนยันหลักการเดิมคือแยกประเด็นการค้าและความมั่นคงออกจากกัน
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ทิ้งประเด็นให้เราคิดตามได้น่าสนใจมากเลย
ครับยังไงครับ
มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าข้อตกลงทางการค้าในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขทางเศรษฐกิจอย่างเดียวแล้ว แต่มันเกี่ยวพันกับประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ซับซ้อนมากๆ
ครับ
ซึ่งเรื่องพวกนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อทิศทางนโยบายต่างประเทศในอนาคตได้เลยนะคะ